สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกันกับแนวทางเนาะแนวทางสูตรเม็ดเดียวนะคะ <laughs> เหี่ยวเฉาเลยนะคะ รอบนี้เนาะสูตรเม็ดเดียวเหี่ยวเฉาค่ะ วันนี้นะคะ ไม่ใช่เสียวทั้งคืนแล้วนะคะ สูตรเม็ดเดียวนะคะ เหี่ยวเฉาเลยค่ะ ตายค่ะจนเมนจะเมนฝันเหม็นเนาะฝันว่าตายอันถือใครไปหาถือกินขนาดว่าสันป๊าดตีโถจังเลยจังฝันเนี่ยนี่ คอยละซูนให้ฝันค่ะ เอามาดูคำเตือนนะคะ ทางช่องนะคะ เป็นเพียงสื่อกลางนะคะนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ อันนี้นะคะสำหรับ เอฟ ซี ที่สอบถามมานะคะทำไมถึงต้องสมัครสมาชงสมาชิกนะคะ ถึงดูได้นะคะ ไม่สมัครก็ดูได้นะคะ แอดปล่อยตามปกติเลยนะคะ ตามปกติแต่ว่าอาจจะล่าช้าไม่ทันใจ เอฟ ซี นะคะ เราก็ต้องทำคลิปไว้นะคะ เตรียมความพร้อมไว้เพื่อลงให้ เอฟ ซี นะคะ ได้รับชมรับฟังแนวทางนี่แหละค่ะ ก็ตามนี้เลยนะคะ ก็พูดทุกคลิปนะคะ ชี้แจงค่ะแอดปล่อยให้รับชมรับฟังฟรีปกติเลยนะคะ ทุกคนเนาะก็ขอบคุณนะคะ ทุกการสนับสนุนและก็ยินดีต้อนรับนะคะ สมาชิกใหม่ทุกท่านเลยนะคะกราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อหารุดค่ะเอ้ยว่าแล้วเนาะ เจอวันพระไปนะคะ หาบ่มาเลยเลขอารมณ์ดีค่ะ ตายแอดแลดเลยค่ะ ผลหวยออกนะคะ ออกเรียงออกพี่น้องเนาะสองสามสี่หกสองนะคะ โอ้ยแต่หลักร้อยเราจึ้งอยู่เด้ หลักร้อยเราจึ้งมากเลยนะคะ โดยเฉพาะตัวที่ชนกับล้านนะคะ ทุกคนนี่นะคะ ให้ไปห้านะคะหลุดค่ะทุกคนมันจะตามตูดไหมนะคะแอดก็กลัวมันตามตูดอยู่เด้ เหมือนของหลานน่ะเก้าสองหกสองอ่ะเออนี่แอดก็กลัวตามตูดอยู่นะคะ เพราะว่าวันศุกร์นะคะ วันศุกร์นี่เลขก็ขึ้นสูงเลยนะคะ ขึ้นสูงอยู่นะคะ นี่ เราก็มีสูตรตารางนะคะ เอฟ ซี แอดก็มีหลายสูตรมีทุกสูตรเลยนะคะ เอฟ ซี อยากดูสูตรไหน บนแยกบนล่างแยกล่างอะไรแอดก็ทำให้ดูหมดเลยนะคะ นี่กำลังวันของเรานะคะแอดจะดูกำลังวันได้ที่ไหนนะคะ อยากเห็นกำลังวันอยากเห็นตารางทำไมไม่มีในคลิปเลยนะคะ มีค่ะแต่ว่าอยู่ในชุดสรุปนะคะ เพราะว่าแอดก็ลงคลิปไม่ไหวนะคะ มันหลายคลิปเหลือเกินนะคะ ทุกคนลงคลิปไม่ไหวค่ะ เอฟ ซี ก็ขอมานะคะ เอฟ ซี ขอมาค่ะ เอฟ ซี ขอมานะคะเอ่อตารางวสันแอดก็ทำให้อันนี้ก็แตกสามตัวถ้าว่าเลขมันเยอะไปตัดออกค่ะ เราตัดออกได้เลยนะคะ จากตารางแอดนะคะนี่เห็นไหมสองสามสี่นะคะ เข้าตลอดงวดก่อนหน้านั้นก็เข้าแตกหกตัวเลยนะคะ งวดก่อนเออนะงวดก่อนตารางแตกหกตัวงวดนี้แตกสามตัวนะคะ แตกทุกงวดเลยนะคะ แต่จะจับได้ไหมนะคะ อันนี้เป็นเลขกำลังวันนะคะกอดคอกันมาเองเลยนะคะ เรามีทุกสูตรนะคะ เรามีทุกสูตรให้ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังนะคะ สูตรหลักร้อยนะคะ สูตรหลักร้อยเราก็มีนะคะ ทุกคนเรามีสูตรหลักร้อย จับสองตัวจับสามตัวนะคะนี่สองตัวล่างนะคะ ก็เข้าไปตรงๆนะคะ แต่ว่าเป็นตัวเน้นตัวรองนะคะ เพราะว่าติดดับนะคะ ติดดับสูตร เอฟ ซี เนาะติดดับสูตร เอฟ ซี แต่ดับหลักร้อยเราเอาอยู่นะคะ ถือว่าดับหลักร้อยเอาอยู่นะ หกสองนะคะ ตรงๆเลยแต้มแปดค่ะ เข้าแต้มแปดสูตรล้านนะคะ แต้มได้ค่ะ แต้มได้ค่ะ มาตายตอนไอมาตายตอนดับอีกแล้วนะคะ ทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ มาตายตอนดับ โอ้ย ถ้าเป็นคู่เน้นนี่เข้าแต้มหมดเลยนะคะ นี่เข้าแต้มหมดเลย ติ๊กไว้สองอันนี้คือตัวเข้าแต้ม มันก็มีตัวเน้นไม่กี่คู่เองนะคะ อ่า นี่เนาะ ตัวไหนที่ติดสองติดเอ่อติดเก้าติดอะไรเนาะที่ว่ามันเป็นอันนี้นะคะ นี่ทุกคนก็ลองคัดเอาเลือกเอาแล้วมีชุดล่างให้ด้วยนะคะ นี่นะคะ เราก็จะเอามาจากตรงนี้นะคะ ชุดเน้นนะคะ ทุกคนนี่ นี่แหละ เอฟ ซี บอกว่าสองเก้าสามสวยจังเลยแอดนะคะอุ้ยถ้าออกสองเก้าสามนี่ เอฟ ซี จึ้งเลยนะคะ นี่เห็นไหมหลักร้อยนะคะ มันมาชนกับหลานที่สองจริงๆด้วยนะคะ ทุกคนเห็นไหมเหลือสองแค่ตัวเดียวนะคะแอดก็เลยเน้นให้ไปที่สองนะคะ เน้นให้ไปที่สองค่ะทุกคน เน้นให้ไปที่สองนะคะ ตัวเน้นก็คือเน้นสุดแล้วนะคะ เน้นไปที่สองเนาะทุกคนเนาะอ่าแอดชอบเก้าศูนย์สามแอดบอกเนาะแอดบอก เอฟ ซี ชอบเก้าศูนย์สามนะคะว้ายตัวไหนแอดชอบไม่มาเลยนะคะ นึกว่ามันจะกอดคอกันมาเองนะคะ แต่ว่าเก้าไม่มาเนาะมันเป็นหกสองที่มานะคะหกสองที่มาอ้าวสู้ต่อนะคะ อันนี้ก็ให้ เอฟ ซี ดูนะคะ เรามีชุดบนชุดล่างอะไรอย่างเงี้ยมีหมดค่ะมีหมดแต่ว่าเราจะตัดถูกไหมแยกถูกไหมนะคะ ใครเก่งนะคะ สามารถเออคัดเอาเลือกเอาแต่ว่าสูตรบนทุกคน สูตรบนนี่เข้าทุกงวดเลยนะคะสองตัวบนนะคะ แต่อาจจะเข้าเป็นตัวกลับบ้างนะคะ แต่ว่านี่นะคะสองตัวบนนะคะนี่สี่สามนะคะ โอ้ยเจอดับข่อยเรียบร้อยเลยค่ะ ดับไม่พอนะคะ แต้มเออเด่นก็หลุดนะคะอ่ะแต้มไม่หลุดนะคะ แต้มเจ็ดแต้มลุกไม่หลุดนะคะ เสียดายนะคะ เราไปติดดับนะคะ ไปติดดับแล้วก็ตัวเด่นหลานมันมันห้าหกเก้าสองซึ่งเราไม่มีนะคะ เราไม่มีสี่ไม่มีสามนะคะ น่าเสียดายนะคะ ถ้าเน้นได้แตกสามตัวนะคะ ยังไงก็แตกนะคะ ถ้าเข้าตัวเน้นนะคะ มันมันเน้นสองตัวนี่แหละบ่ได้สามตัวมันเลยบ่ได้ค่ะ ลองดูเด้อแต่ว่าชุดบนนี่เข้าตลอดนะคะ ชุดบนนี่ เอฟ ซี นะคะ เอฟ ซี สามารถไปไอ้นี่ได้เลยนะคะ หาตัวตัดเอาทำเองได้เลยนะคะเอามามา มากลับมาในของเฮาคือเก่าเนาะให้ดูเฉยๆนะคะเพื่อ เอฟ ซี โอ้ยมีสูตรใดในโอ้มีหลายสูตรเลยค่ะ มีทุกสูตรทุกแนวทางเลยนะคะเอามาดูเม็ดเดียวของเรานะคะ ทุกคนเม็ดเดียวของเรานะคะ งวดประจำวันที่สิบเอ็ดนะคะ ซึ่งเป็นหวยวันเข้าพรรษานะคะ คือสวยเถอะสิบเอ็ดค่ะทุกคนเป็นตะคืออยู่ว่าสิบเอ็ดนะคะสิบเอ็ดเนาะเอามาดูนะคะ เม็ดเดียวเราให้ตัวไหนนะคะ เม็ดเดียวของเราอ่าเพิ่งจะมาละสามสองอีกแล้วเซ็ตข่อยบ่บาน <laughs> สามนะคะ ให้ไปที่สามค่ะทุกคนสามสองสามสามจับสามตัวให้สามสามสองหกนะคะ จับเอ่อจับไอ้นี่นะคะ จับชุดสี่ตัวนะคะ ให้เก้าสามสองหกนะคะ อันนี้ก็ว่ากันไปตามสูตรนะคะ เดี๋ยวเรารอดูสูตรอื่นเทียบนะคะ รอดูกับเอ่อของแอดท่านอื่นเนาะจังสีเนาะว่ามันสิเข้าบ่เบิ่งติล่ะโอ้ยถ้ามีตัวเน้นนะคะ ยังไงก็แตกสามตัวนะคะ อาจจะเป็นคู่เน้นเลยก็ได้ เพราะว่าเราเน้นหลักร้อยไปที่สองนะคะ ตัวแรกเลยเป็นที่สองตัวรองเป็นที่เก้านะคะ ตัวรองที่เอ่อเอ่ออันนี้ที่สุดก็คือเป็นสามนะคะนี่นะคะ น่าเสียดายมากๆเลยนะคะ แอดกันเน้นไปพี่แล้ว เอ้าไผเลยสิไปคิดว่ามันสิมา โอ้ยแอดว่าพวกแปดหาเอียงนี่มากคักๆว่ะมันดันมาทางนี้นะคะนี่เห็นบอลเนี่ยเก้าสองหกสองนี่เราจับได้ตรงๆเลยนะคะน่าเสียดายมากนะคะหกสองนี่จับได้ตรงๆนะคะแต่ว่ามันลงล่างค่ะทุกคนมันลงล่างนะคะน่าเสียดายมากสองหกสองนะคะมีสิทธิ์ลุ้นมากเลยนะคะถ้าหกสองนะคะเอาสี่สามไปไว้ข้างล่างนะคะ เอาถ้าเอาสี่สามไปไว้ข้างล่างมันก็จะได้สามหกสองเออเนาะสี่สามหกสองนี่ทุกคนเอ้ยสามตัวตรงเฮ้ยถ้าเป็นสี่สามหกสองมโนเอานะคะเออนี่แหละเขาเอิ่นว่ามโนค่ะห่วยจินตนาการเลยเว้ยว่าเจ้าของสิถือ เอามีสี่ตัวด้วยเด้ ไปกันต่อค่ะมาดูกันนะคะทุกคนเอานี่นะคะสูตรเม็ดเดียวของเรางวดประจำวันศุกร์ซึ่งเป็นวันเข้าพรรษานะคะนี่เด้อสามนะคะสามสี่เพิ่งจะมาค่ะจะทันไหมนะคะสามนะคะสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกนะคะงบน้อยสามสองสามสามนะคะทุกคนสามตัวนะคะสามสองหกนะคะชุดสี่ตัววัดดวงวัดใจกันไปนะคะเก้าสามสองหกนะคะสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะคะทุกคนเนาะเดินมาสามงวดแล้วก็หลุดนะคะงวดนี้จะเป็นยังไงนะคะเป็นตะคืออยู่บ่เนาะเพราะว่าเลขมันก็ขึ้นสูงหลายตัวเหลือเกินนะคะเลขมันก็ขึ้นสูงนะคะทุกคนเนาะ ให้ไปที่สามค่ะสูตรเม็ดเดียวสามนะคะอ่าสู้กันต่อนะคะสามนะคะสวยบัวสามนะคะไว้สวยงามพระรามแปดบ่ค่ะอาจัดไปนะคะแคปเราบอกแคปเร็วไปนี่นะคะทุกคนก็ตามนี้เลยนะคะนี่สถิติตามนี้นะคะมันก็เข้าบ้างหลุดบ้างนะคะอาจจะเดินโอ้น่าจะเดินต่อสักสี่ห้างวดหน่อยเนาะทุกคนเนาะเอามาลุ้นกันนะคะวันศุกร์จะไปต่อได้ไหมนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ลาไปก่อนเด้อขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังนะคะเจอกันในชุดสรุปอีกทีอีกรอบนะคะใครที่เป็นสายบนเป็นบนล่างเป็นล่างนะคะหาแต้มตัดเอานะคะหรือว่าไม่สนใจดงสนใจดับนะคะทุกคนทำเอาเองได้เลยนะคะแอดก็จะทำสูตรให้นะคะทำสูตรให้ถ้าใครเอ่อโอ้ตัดตัดสองตัวแม่นๆนะคะเอาสูตร เอฟ ซี นะคะสูตรแอดดับสูตร เอฟ ซี อาจจะไม่ดับอย่างเงี้ยนะคะทุกคนเออเอาไปใส่สูตร เอฟ ซี นะคะโอ้ยถ้าจับได้สามสี่เอาไปใส่กับสองเรียบร้อยเลยค่ะโอ้ยหวยออกแล้วแม่นค่ะ แต่ว่าในชุดใหญ่มันก็ได้ของมันไปสองคู่โต๊ดเลยนะคะสามสี่สองกับสองสี่สามอะไรสักอย่างนี่แหละค่ะ แต่ว่าเน้นไม่ได้นะคะ <laughs> เน้นหม่องสองบ่ได้แต้มมันหลุดนะคะแต้มก็หลุดนะคะตัวเด่นล้านก็หลุดเลยน่าเสียดายเนาะ อ่ะสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีค่ะ